เอาเสียงกับกองแลงกองแลงอยู่ไส มันเสียงเจ้าของชงกาแฟ <laughs> มันได้ยินอยู่เคียงพี่โอ๊ยเนาะ มันเฒ่าเตลิดเตเลยอีหลีตั่วนี้ เฒ่าแล้วเฒ่าบ่ ปรึกษาไผ โอ้แม่โจ้ <laughs> แม่โจ้แม่โจ้เลียนหัน ต้องได้ส่งไปส่งสวัสดีจ้าสวัสดีท่านอบตแม่ไก่แม่โจ้ เอ่อแม่เถียนเนาะเห็นแวบๆวันหนึ่งหันแม่เถียนพร้อมทั้ง เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะแม่โจ้พร้อมทั้ง เอฟ ซี แม่เถียนพร้อมทั้ง เอฟ ซี พร้อม แม่ย่า เอ่อ ผู้ใดน้อเข้ามาใหม่เนี่ยกกโอ ก อนอโอกนกนกว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสวัสดีจ้าอ่านได้แต่อันอันอัน อเอียนกเอี้ยงโอ้มันคือเก่งแท้มื้อนี้แหม เออคุณนกเอี้ยงเนี่ยเออบ่ทันถอดประแจบ่ <laughs> บ่ทันแม่หอมบ่ทันถอดประแจ อั่นไก่อย่าลืมแคปไว้เด้อลูกอั่นถอดประแจให้แม่เด้อแม่ก็ลืมมื้อนั้นเพิ่นมาก็ได้ลืมประแจ สวัสดีทุกทุกท่านเด้อจ้าท่านอบตโอ้ท่านอบตมาสองมาสามขอบคุณหลายๆขอบคุณในอ้อมอกอ้อมใจ ขอบคุณหลายๆ แม่หอมก็สิไปของเจ้าของก่อนนะหือ ย้านหมู่ได้ลื่น <laughs> กดหัวใจให้เจ้าของป๊อกแป๊กก่อน มาจ้าแม่เถียนมากินกาแฟโอ้ยไปทำบุญนำแม่เถียนแต่เช้าๆพู้นน่ะมื้อเช้านี่ไปตากตอง ไปตากตองไปตากตองนำแม่เถียน ตากตองทำบุญ อืม กินคอลลาเจนก่อน เปิด เอฟ ซี ให้เจ้าของก่อนนะ โอ้ ขอบคุณ สิบแปด เป็นใดน้อ สบายดีทุกคนบ่ แม่เถียนไปตากตอง โอ้ย ทำบุญหลายพ่องฟ้อน ไปฟ้อน ไปเบิ่งฟ้อนเบิ่งหยัง แม่ไก่พาแซ่บว่าซั้น คุณนกเอี้ยง นกเอี้ยงทักทายแม่ไก่เนาะจ้า กินน้ำ อันนั้นนั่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 นแหน่จ้าแม่หอม กาแฟ จ้ามาจ้ามา มากิน มีฮอดคอลลาเจนเดะ มีฮอดคอลลาเจน นอนเฝ้า อบต. กับ อั่น ลุงศักดิ์เบิด อั่น ตั้งแต่ตีสี่พู้น เอาไปไว้ในบ่อนนำพู้นล่ะมื้อนี้ หาว่าแม่ใหญ่หอมบ่แน่เด้อ <laughs> เหลือโตน เหลือโตนแต่แม่เถียนนั่นแหล้ว ไปนอนนำตาเลยพู้นมื้อคืนนี้ <laughs> นอนซุมื้อ โอ๊ย เนาะ ไปฟ้อนให้ตาเลยฟังใส่หูตาเลยอยู่เบิดคืนนะมื้อคืนนี้ แม่เถียน เอาเลาไปไว้นำตาพู้นมื้อคืนนี้ คักบ่ เป็นจั่งใด <laughs> คอมพิวเตอร์มัน เอ้อ เอาให้เฮ็ดให้เจ้าของจักบาทก่อน ห่าเที่ยได้ตื่มกันจักหน่อย <laughs> เป็นใดน้อแม่ยา ไปเบิ่งหนังเบิ่งปลาคาร์ฟท่าซ่อมรถติ แม่หอมเบิ่งอยู่มื้อเช้า <laughs> แม่ไก่ โอ้ แม่ไก่เลาก็ย้านหมู่ได้ลื่นเว้ย อือ ฝนมาไสน้อคุณกาแฟ อั่น แม่โจ้ว่าคุณนกเอี้ยงว่าซั้น ดีจ้าว่าซั้นว่า แม่ อั่น แม่โจ้ อั่น แม่โจ้ อั่น อั่น เอฟ ซี แม่โจ้ทักทายเด้อจ้าคุณนกเอี้ยง แม่หอมก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ แม่หอมก็ตั้งอกตั้งใจสะกดปานนี้ล่ะ <laughs> จักยี่สิบนาทีคือเก่านั่นล่ะจ้ะ เห็นบ่อากาศพู้นน่ะ มื้อนี้หนาวหนาว มื้อนี้หนาวกว่ามื้อ มื้อวานนี้ บ้านแม่ไก่มีแม่คะนึงบ่ มีแม่คะนึงบ่บ้านแม่ไก่ หัวใจกอดกอดแม่ย่า แม่เทียนก็ให้น้ำมา กินน้ำคอลลาเจนนะแม่เทียนเอ้ย เฒ่าแล้ว รุ่นหกสิบส่ำเรานี่ก็ หาหม้องนั่นบ่ได้แล้วแม่เทียนเอ้ย เห็นใบตองแล้วห่ออยากห่ออยากกินข้าวต้มห่อเนาะ ไปหว่างหนึ่งหั้นห่อไว้ว่าสิเอามาไว้ เอามาสิเอามากินพี้ โอ๊ย เอาขึ้นหีบก็บ่ได้ เอา เอาใส่หีบก็บ่ได้มันหลาย อั่น มันแน่นหีบ หีบแน่นหลายมันกายกิโล อั่น ได้ตั้งแต่สบู่ละมาก็ดาย สบู่เมืองไทย สบู่อยู่นี่ถูบ่ดี สามสิบ เอ่อ เอ่อ บอ อา ดอ บาท บาท รออาน ล้าน สามสิบล้าน โอ้ โอ้ ผู้ใดน้อได้สามสิบล้านมาแม่ เอฟ ซี แม่โจ้ แม่โจ้ก็นอนกอดคนรวยเนาะ อิจฉาแต่แม่โจ้แหล้วนอนกอดคนรวยซุมื้อ <laughs> มีแต่รวยรวยรวย เอ่อ ทออุกถูก จออะ กอจัก ทอเอีย ทอเอือ เทือ เถือ เถือ โอ๊ยเนาะ อืม ก็สิมาแลแปแปดมาทางแม่เถียนแม่ย่าพี้แหล้วบัดนี้หัวหยังน้อ หัวสะอุกสะอุย เซาสะกดแล้ว อืม มื้อนี้ดวงตาขึ้นหลายแท้มื้อนี้แหม โอ้ ขอบคุณหลายหลายเด้อมื้อนี้ดวงตาขึ้นหลายเด้อ อั่น ผัว ผัวชื่อ รวย ก็นั่นล่ะเนาะ ก็ยังว่ารวยเนาะ ผัวชื่อรวย <laughs> ดีใจนำแม่โจ้แหล้ว เลาเรียกคนถูกคัก <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ได้หัวโลด ตื่นขึ้นมาก็ได้หัวสะอุกสะอุยโลด ตื่นขึ้นตั้งแต่ตี ตีสามพู้นล่ะมื้อ ตีสามตี แต่ว่าก็นอนเล่นนอนหัวอยู่ แต่ตีหนึ่งพู้นน่ะ รู้เมียขึ้นมา ท่าน อบต. หัวสะอุกสะอุยมาเพิ่นคุยหยังกันบุนี่แสดงว่าเพิ่นเว้าพื้นแม่หอมเดะ แสดงว่าเพิ่นเว้า อั่น ลุงศักดิ์เลาอัดเสียง อั่น อัดเสียงแม่หอมมาให้แม่หอมฟัง แม่หอมว่าอย่าเอาแม่หอมไปตากแดดหลายเด้อ บ่มักดำซั้นดอก เอาแม่หอมมา อั่น เกี่ยวข้าวช่วยว่าซั้นว่า เอาวางไว้ตากแดดแมบแมบอยู่นี่ว่าซั้นว่า ในเทิงฟ้อนข้าวนี่พะนะ ลุงพ่อใหญ่ศักดิ์ โอ๊ย ซั้นดอก <laughs> ข้อยย้านดำว่าซั้น เอาข้อยออก เอาข้อยเข้าร่มแหน่เด้อซั้นดอก เว้าหยอกกับเลา เด็กเต่าว่าซั้น เด็กเต่า แม่นบ่จ้า อั่น แม่หอมอ่านถูกบ่น้อ เด็กเต่าว่าซั้นว่า สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้ะ อั่น ดอเอะกอเด็ก แม่นอยู่เดะเนาะ แม่นบ่ อั่น ท่าน อบต. แม่อ่านออกบ่ แม่อ่านถูกบ่ เด็กเต่าว่าซั้นว่า อั่น บ่แม่นตอเต่าเดะ แม่นตอหยังบุนั่นน่ะ แม่ แม่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นชื่อว่าตอหยัง อั่น สวัสดีเด้อจ้า อั่น มาทางแม่หอมพา อั่น แม่หอม อั่น อั่น ยายจันหอมนอร์เวย์เด้อจ้า แม่หอมจั่งสิตามมาทัน มาถูกเด้อจ้าเด้อ อั่น อย่าเอา เอฟ ซี มาเด้อแม่หอม อั่น ไปหาบ่พ้อ เอาสาวกร สวัสดีจ้าสาวกร มื้อนี้ อั่น มื้อนี้ อั่น สาวกรเฝ้าห้องรับแขกตั่ว มื้อนี้แม่โจ้เฝ้า อั่น ในครัว เปลี่ยนท่าน อบต. อั่น เข้าห้องนำแม่มื้อคืนนี้ <laughs> ยาย เอ่อ ยาย เอ่อ ยายโกนว่าซั้นว่า อั่น พี่รวยว่า อั่น อั่น สาวกรพี่รวยว่าเจ้ายายกรว่าซั้นเด้อ แม่บ่ได้ แม่บ่ได้เยาะเดะนี่ แม่บ่ได้เยาะเดะนี่ สิบอกให้แม่หาว่าแม่เยาะเด้อ จั่งใดจั่งค่อยมาเอิ้น จั่งใดพี่รวย อั่น แม่โจ้จั่งใดมาเอิ้นแม่ อั่น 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 สาวกรว่า อั่น <laughs> ยายกรว่าซั้น เออ บ่ได้เยาะเดะนี่ บ่ได้เยาะเดะ บ่ได้เยาะเด้อ <laughs> หัว แม่เตีย แม่ แม่ยาก็สู้สู้มาว่าซั้นว่า แม่ แม่เถียนก็เอาจรวดมาให้พร้อม <laughs> สาวกรหัวหน้าเขียวมา ดีใจหลายว่าเขาเอิ้นยาย <laughs> แม่เถียนก็ให้เหรียญทองมา ขอบคุณหลายหลายจ้า แม่ไก่ก็หัวหน้าแหล่หน้าเขียวมา แม่ไก่ก็หัวหน้าแหล่หน้าดำมา <laughs> บ่ได้เหยาะเด้อแม่หอมบ่เป็นคนมักเหยาะผู้ใดเด้อ <laughs> จั่งใดมาเอิ้นคนสวยสวยงามงาม จั่งใดจั่งไปว่าสิมาเอิ้นว่ายายล่ะว่าซั้น <laughs> แม่ไก่ก็หัวมา กินกาแฟเบิด อั่น กินอั่นน้ำอั่น คอลลาเจนเบิดพอดีก็สิฮอดยี่สิบนาทีพอดีปั๊บล่ะ แต่ว่ากาแฟคือสิบ่ บ่ทันเบิดดอก เพราะว่ามันร้อน <laughs> แม่เถียน แม่เถียนรึแม่ยาน้อขึ้นต่อแม่หอมนี่หนิ ถ้าขึ้นช่วงบ่ายแม่หอมก็บ่ได้อยู่บ้านแม่หอมก็สิย้อนแย ถ้าขึ้นช่วงนี้แม่หอมอยู่บ้านเด้อฮอดเที่ยง อืม มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสามล้านดวงตา โอ้ สาวก่อน สาวก่อนมาโตเท่เว้ยบัดทีนี้หัวแดงมาเลย ดอกไม้หัวแดงมาเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็แม่น คือสิแม่นของอั่น เอฟ ซี เผาลีนาเนาะนี่เนาะ อ่าน อั่น บ่รู้จัก <laughs> แม่ไก่ว่าบ่รู้จักลูกจักหลานว่าติ เอ้า <laughs> ก็เป็นภาษาอังกฤษมาเนาะ <laughs> นี่มารู้ให้รู้จักจั่งใด อืม เขียนหยังมาก็อ่านกันเอาเองโลดเด้อ <laughs> สิไปสะกดช่วยแม่เถียนพู้นล่ะ ไปสะกดช่วยแม่เถียนพู้นล่ะ ให้ลูกนิมิตมาพร้อม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เหลืออยู่หกนาทีเนาะจ้ะเนาะ ยังอยู่หกนาที หกนาที แม่โจ้เลาหัว มา มื้อเช้านี้แม่โจ้เลาเฮ็ดพะโล้ตั่วมื้อเช้านี้ มื้อเช้าแม่โจ้เฮ็ดพะโล้เนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บของเลาอยู่เดะ อือ มีฮอดสามเกลอพู้นเดะ แม่โจ้เลาเฮ็ด ท่าน อบต. อันน่ะ พ งอ งอ อไปแล้ว อั่น ก็สิได้แต่งอ งอ <laughs> งอว่าติ งอ งองูแต่เพิ่นเขียนอิหยังบุมันมีงองูพร้อม <laughs> งอ งอ งองู <laughs> คันตอปันตากก็อย่าเขียนมาโลด ตอปันตาก็อย่าว่าสิ สิสะกดบ่ได้ดอกเด้อ <laughs> สู้สู้ซั้น แม่ยาว่าสู้สู้ซั้นว่า <laughs> สู้จั่งซี้แหล้ว อือ อือ <laughs> นินทา นินทาเด้อว่าซั้นว่า <laughs> สาวกรว่า อ่านได้ อ่านได้ อั่น ตัว อั่น กลางแหน่ ตัวขอกแหน่ ตัวหลังแหน่ ก็ ก็เข้าใจเอาเองเจ้าของหั้นล่ะวะ ผู้ชื่อว่านกเอี้ยงสิได้เข้าไปค้นหาเพิ่นอยู่ สิได้ไปเข้าไปค้นหาเพิ่นอยู่ เพิ่นผู้ชื่อว่านกเอี้ยงว่าติ สิได้เขียนไว้อยู่ชื่อว่านกเอี้ยง โอ้ย บ่าวโดม มาเด้อ กินกาแฟกับยายจันหอมเด้อบ่าวโดม ขอบคุณมากมากเด้อจ้า แม่นผู้ใดน้อ อั่น โอ้ แสดงว่า อั่น เอฟ ซี บ่าวโดมเนาะนี่เนาะ โอ้ ขอบคุณหลายหลาย ใจดีแท้ใจดีแท้แม่หอมเนาะ อืม <laughs> แม่นบ่บุ แม่นอยู่เดะเนาะ อั่น แม่หอมก็จื่อบ่ได้ก็จื่อได้แต่บ่าวโดมคนรูปหล่อนี่แหล้ว อ่า กดไลก์ขอบคุณจ้า ขอบคุณเด้อกดไลก์ให้แม่หอมเด้อ แม่นผู้ใดน้อบายบายมาพร้อมนี่น้อ อันนั้นน่ะ มา ดออา มอดาม มาดาม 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 พร กะ ทอเออ กะเทิน โอ้ มาดามพรกะเทิน <laughs> สวัสดีจ้า มาดาม คุณมาดาม คุณมาดาม คุณ อั่น คุณมาดาม คือสิเข้า เห็นเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่เนาะจ้ะ เข้ามาทาง อั่น ยายจันหอม นอร์เวย์เด้อจ้าเด้อ คัน อั่น คันแม่นนั่นยายจันหอมสิไปตามหาได้เด้อจ้าเด้อ คุณมาดามเด้อ สวัส เอ่อ แม่จันหอม สวัสดีจ้า คุณมาดาม คุณมาดาม อั่น อั่น เข้ามาหาแม่ทางช่อง อั่น ยายจันหอม นอร์เวย์เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแม่ไปค้นหาบ่เป็น อือ ตั้งแต่อ่านก็งอกงอกแงกแงกอยู่จ้ะ แล้วผู้ใดน้อนี่อีกผู้หนึ่งอะ มออุ งอมุง มุงหลังคาติ โอ๊ย บ่แม่นชื่อเพิ่นเดะ อืม มุ่งมั่น โอ้ สวัสดีจ้า คุณมุ่งมั่น อ่านถูกบ่น้อ คันอ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อั่น แม่หอมก็อ่านบ่ค่อยออกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ไก่เลาสิคลิปส่งมาให้ดอก พู้นเดะ <laughs> อาศัยแต่เขา <laughs> อาศัยแต่เขา แล้วแม่ไก่พาแซ่บเลาก็สิ อั่น เอามาให้แม่ดอก เลาสิเขียนชื่อส่งมาให้แม่ดอก อือ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า ผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณหลายหลาย ยังอีกสองนาทีเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิฮอดเวลาลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผู้อื่นก็สิได้ขึ้น แม่หอมก็สิขอแค่มื้อละส่ำนี้ล่ะ นั่งกินกาแฟแล้วก็พอได้หัวนำหมู่ไปนำเนาะจ้ะ อยู่ผู้เดียวมันก็เหงาเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็ยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะ ก็ ก็มันก็เวลาก็บ่เกินนี้ บ่ บ่ขาดนี้ดอกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแค่ แค่ยี่สิบนาทีแม่หอมก็พอเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณแม่ไก่ ขอบคุณพ่อ อ่า พ่อรวย แม่โจ้ แม่ แม่ แม่ยา อั่น แล้วก็คุณนกเอี้ยงเนาะน่ะ เพิ่นไปแล้วมั้ง คุณนกเอี้ยงคือสิไปแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ผู้เข้ามาใหม่นี่เนาะจ้ะเนาะ สองคน แล้วก็สาวกร เทิง เอฟ ซี เทิงตัวแทนเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็ขอบคุณหลายหลาย แล้วก็ อืม อั่น แม่ยา อั่น แม่เถียน อั่น อาจารย์ใหญ่เราคือท่าน อบต. เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็อ่านติดปากเนาะ ท่าน อบต. เกษตรง่ายง่าย สไตล์วิริยจักรเนาะจ้ะ อ่า ก็ขอบคุณหลายหลายเทิง เอฟ ซี พร้อม ก็ขอบคุณทุกทุก บ๊ายบายนะจ้า บ๊ายบายค่ะ ผู้บ่เอ่ยนามบ่เอ่ยนั่นก็แม่หอมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เพราะ อั่น ห่าลางเที่ยก็อ่านก็กึกกึกกักกักนะ ก็เป็นงึกงึกงักงักเนาะจ้ะเนาะ อืม ผู้ใดอีกน้อนี่ จัน จันดี สวัสดีจ้ะ จันดี ศรีหอม จันดี ศรีหอม สวัสดีจ้า ผู้เข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ อืม อั่น แม่หอมก็ฮอดเวลาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายหลายแม่หอม ขอบคุณรวมมัดเลยเด้อจ้ะเด้อ ขอให้คุณพระรักษา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกทุกท่านเด้อ เด้อค่ะเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย แม่เถียน แม่ยา ท่าน อบต. เอ่อ สาวกรเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย เช้ามื้อ มื้ออื่น มื้ออื่นเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นเจอกันใหม่แม่หอมก็ขอมาม่วนนำทุกเช้าจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ๊ายบาย คุณพระรักษาทุกทุกท่านจ้ะ